กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการ ประเมินโครงการ โรงเรียนคุณธรรมสพฐ การประเมินรายงานผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมระดับสองดาว โรงเรียนบ้านแม่ขะปู ดอกเตอร์ดารณี ประยูรวงศ์ ข้าราชการบำนาญ นางบุญมาลี สุวรรณวัฒน์ ข้าราชการบำนาญ นางสาวส้มโอ อ่องประกิต ศึกษานิเทศก์ชำนาญการ รายงานการดำเนินกิจกรรมโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับสองดาว โรงเรียนบ้านแม่ขะปู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ข้อมูลด้านบริบทเบื้องต้น ลักษณะของที่ตั้งและชุมชน โรงเรียนบ้านแม่ขะปู ตั้งอยู่หมู่สาม ตำบลบ่อแก้ว อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ สภาพชุมชนรอบบริเวณโรงเรียน มีลักษณะตั้งอยู่บนภูเขาสูง พื้นที่โดยรอบเป็นป่าเขา ประชากรเป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยง อาชีพหลักของชุมชนคืออาชีพเกษตรกรรม ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ สภาพแวดล้อมของโรงเรียน โรงเรียนบ้านแม่ขะปู มีพื้นที่ สิบสอง ไร่ สามงาน เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวา ได้จัดบรรยากาศภายในโรงเรียนที่มีความร่มรื่น สะอาด สวยงาม ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ที่สามารถนำไปบูรณาการกับการจัดการเรียนรู้ได้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ตามเกณฑ์ระดับสองดาว โรงเรียนมีแผนการปฏิบัติการประจำปีทุกปีการศึกษา มีโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมการพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรมของโรงเรียน พร้อมทั้งรายงานผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่องทุกปี จนเกิดอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของโรงเรียน อัตลักษณ์โรงเรียนบ้านแม่ขะปู เรียนดีมีวินัยตามรอยเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินกิจกรรมต่างๆสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนดำเนินการค้นหาปัญหา สาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหา กำหนดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ด้วยการประชุม ชี้แจง สร้างความตระหนักให้กับคณะครู นักเรียนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โรงเรียนมีโครงงานคุณธรรมทุกระดับชั้น โดยมีโครงการพัฒนาการอ่านการเขียนภาษาไทย ให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนดี และมีกิจกรรมต่างๆในโครงการ เช่น กิจกรรมนิทานพาเพลิน กิจกรรมอ่านเขียนเรียนคำพื้นฐาน กิจกรรมทำสื่อภาษาไทย กิจกรรมอ่านหนังสือให้ผู้ปกครองฟังวันละหน้า โรงเรียนมีการจัดอบรมโครงการคุณธรรมจริยธรรมประจำปี ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาที่หนึ่ง จนถึงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และนำคณะครูเข้าร่วมกิจกรรมคุณธรรมของหน่วยงานอื่น เช่น ธรรมสัญจรอำเภอสะเมิงเคลื่อนที่ โรงเรียนจัดอบรมคุณธรรมจริยธรรมทุกชั้นเรียนในคาบคุณธรรมจริยธรรมทุกวันศุกร์ ส่งเสริมการมีคุณธรรมจริยธรรมแก่นักเรียน เพื่อพัฒนาตนเองและสังคม นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์อย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นงานในส่วนตัวหรือส่วนรวมชุมชนตนเอง เช่น งานก่อสร้างถนนทางเข้าโรงเรียน กิจกรรมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีบำเพ็ญประโยชน์ ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ในแต่ละรายวิชาให้มีอัตลักษณ์ ความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ และความพอเพียงด้วยแผนการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน ทุกห้องเรียนมีโครงงานคุณธรรมเรื่อง โครงการพัฒนาการอ่านการเขียนภาษาไทย ให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนดี ตามปัญหาที่ค้นพบในแต่ละชั้น และดำเนินกิจกรรมตามรูปแบบโครงงานคุณธรรม เพื่อปลูกฝังความรับผิดชอบ ความมีวินัยในระดับห้องเรียน โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ที่สะอาดพอเพียง จัดบรรยากาศได้ร่มรื่น สวยงาม มีความปลอดภัย นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบของนักเรียนทั้งหมด สืบเนื่องจากนักเรียนทุกคนได้รับการอบรมโครงการคุณธรรมจริยธรรม มีคุณธรรมพื้นฐาน แปด ประการในการดำเนินชีวิต มีกิจกรรมใส่บาตรวันสำคัญทางศาสนา ตามประเพณีต่างๆในโรงเรียน โครงงานคุณธรรมทุกระดับชั้น กิจกรรมครูและชุมชนวัดร่วมด้วยช่วยกัน ทำให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่โรงเรียนกำหนด การกำหนดเป้าหมายการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ คุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียนบ้านแม่ขะปู คุณธรรมเป้าหมายอันแรกความรับผิดชอบ โดยแบ่งออกเป็นผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้บริหารปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้ใต้บังคับบัญชาและนักเรียน ตรงต่อเวลา ครูมีความรับผิดชอบต่องานและหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย เข้าสอนตรงเวลา เอาใจใส่นักเรียน อบรมดูแลนักเรียนให้เป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรม ส่งงานที่ได้รับผิดชอบตรงเวลา นักเรียนทำงานและส่งงานตามเวลาที่กำหนด มาโรงเรียนให้ทันเวลา ดูแลทำความสะอาดห้องเรียนและพื้นที่รับผิดชอบให้สะอาดอยู่เสมอ ร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนกำหนดทุกกิจกรรมตามที่ได้รับมอบหมาย คุณธรรม ความซื่อสัตย์ ผู้บริหารจัดซื้อจัดจ้างโปร่งใส พิจารณาความดีความชอบอย่างถูกต้องเป็นธรรม ไม่เอาเวลาราชการไปทำประโยชน์ส่วนตน ครูเข้าสอนเต็มเวลา ไม่เอาเวลาราชการไปทำประโยชน์ส่วนตน นักเรียนทำการบ้านด้วยตนเองไม่ลอกการบ้านเพื่อน พูดความจริงไม่โกหก ไม่ลักขโมยของผู้อื่น อ่านหนังสือวันละหน้าให้ผู้ปกครองฟัง คุณธรรมเป้าหมายความพอเพียง ผู้บริหาร มีแผนงานและโครงการใช้เงินที่สอดคล้องกัน ใช้จ่ายเงินตามแผนงานตามโครงการ ใช้จ่ายเงินตามฐานะ ครูใช้จ่ายเงินตามฐานะ เป็นตัวอย่างที่ดีในการดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง แก่นักเรียนและชุมชน ใช้สื่อการเรียนการสอนอย่างคุ้มค่า สอนนักเรียนให้รู้จักการดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนใช้จ่ายอย่างประหยัดและคุ้มค่า อดทนเสียสละเพื่อส่วนรวม ดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง วิธีการกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ หนึ่ง การสื่อสารการสร้างความเข้าใจ ประชุมชี้แจงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในโรงเรียน สร้างความรู้ความเข้าใจในการทำโครงงานคุณธรรมและตัดสินใจร่วมกัน ได้แก่ ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน และผู้ปกครอง บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนชุมชนผู้เกี่ยวข้อง สอง การสร้างแกนนำ ครูแกนนำ โดยการคัดเลือกจากคณะคุณครูที่ปรึกษาของแต่ละห้องเรียน นักเรียนแกนนำ โดยการคัดเลือกจากคณะกรรมการสภานักเรียนและหัวหน้าห้อง สอง การสร้างแกนนำ ครูแกนนำ โดยการคัดเลือกจากคณะคุณครูที่ปรึกษาของแต่ละห้องเรียน นักเรียนแกนนำ โดยการคัดเลือกจากคณะกรรมการสภานักเรียนและหัวหน้าห้อง สาม การประชุมระดมสมอง กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ ความมีวินัย ความพอเพียง สี่ การจัดทำคุณธรรมอัตลักษณ์ ด้วยขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง วิเคราะห์ปัญหาหรือพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ของโรงเรียน พฤติกรรมที่ไม่ต้องการให้เกิดขึ้นในโรงเรียนอีก สอง รวบรวมและจัดกลุ่มความคิดเห็นให้เป็นเรื่องๆ และสรุปความเข้าใจของที่ประชุมให้ตรงกัน สาม ค้นหาคุณธรรมเป้าหมาย สี่ จัดกลุ่มคุณธรรมเป้าหมายให้เป็นเรื่องๆจากการระดมสมอง ห้า จัดลำดับความสำคัญของคุณธรรมเป้าหมาย หก กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้ แล้วแบ่งกลุ่มผู้เข้าประชุมตามภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ เจ็ด กำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ให้ทราบโดยทั่วกัน แปด กำหนดนโยบายหรือข้อตกลงร่วมกันตามตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ การวางแผนการจัดทำโครงงานคุณธรรม การวางแผนปฏิบัติการโครงการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม โดยกำหนดกิจกรรมและผลลัพธ์ที่ต้องการ สอง การเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านโรงเรียน โรงเรียนมีบรรยากาศ สภาพแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม มีแผนพัฒนาคุณธรรมที่ต่อเนื่องยั่งยืน บุคลากรในโรงเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารเป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจในด้านคุณธรรม มีกระบวนการบริหารงานที่เป็นระบบบริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใสเป็นธรรมตรวจสอบได้ ด้านครู ครูมีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรมจริยธรรม สามารถจัดการเรียนการสอน ปลูกฝังและประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ห้าประการ ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม สามารถจัดทำโครงงานคุณธรรม ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณธรรมอัตลักษณ์ตามที่สถานศึกษากำหนด สาม การพัฒนาสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการพัฒนาคุณธรรม โรงเรียนสะอาดจัดบรรยากาศร่มรื่น สวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัย โดยติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกจุดที่มีความเสี่ยง สี่ การบูรณาการคุณธรรมในการเรียนการสอนในชั้นเรียน โรงเรียนมีการบูรณาการคุณธรรมในการเรียนการสอนทุกวิชาทุกกลุ่มสาระ โดยให้ครูผู้สอนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แต่ละรายวิชา โดยบูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ตามที่สพฐ.กำหนดลงในแผน แล้วจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนมีคุณธรรมตามแผน ห้า การบูรณาการคุณธรรมในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านแม่ขะปู ได้จัดกิจกรรมบูรณาการคุณธรรม เช่น กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมเพื่อพัฒนาสังคม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมสำคัญทางพุทธศาสนา และกิจกรรมอื่นๆ โครงงานคุณธรรมของโรงเรียน คุณธรรมเป้าหมาย สี่ ประการ ความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ ความมีวินัย และความพอเพียง โดยแต่ละชั้นจะทำเค้าโครงงานเรื่อง การพัฒนาการอ่าน การเขียนภาษาไทย ให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนดี ส่วนระดับอนุบาล การพัฒนาการอ่าน การเขียนภาษาไทย ด้วยแบบฝึกใบงานแม่กอกา สามสิบสาม ผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน ประเด็นที่หนึ่ง ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม หนึ่ง นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ ประเด็นที่สอง โครงงานคุณธรรม นักเรียนมีโครงงานคุณธรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ นักเรียนสามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงงานคุณธรรม มีการสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรมกับโรงเรียนอื่นได้ ประเด็นที่สาม ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ นักเรียนได้รับการยอมรับจากชุมชน และนักเรียนได้รับรางวัลระดับต่างๆ ประเด็นที่ห้า การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม นักเรียนจัดตั้งกลุ่มชุมชน ชมรมตามความสนใจ ปฏิบัติกิจกรรมขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมภายในโรงเรียนและระหว่างโรงเรียน ประเด็นที่หก พฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียนเพิ่มขึ้น นักเรียนในโรงเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ วัดได้จากคะแนนสอบ อาร์ ที และผลสอบ โอเน็ต ที่เพิ่มขึ้น ผลที่เกิดขึ้นกับครู ประเด็นที่หนึ่ง ความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม หนึ่ง ความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ร่วมกัน การสร้างหรือจัดหาสื่อการเรียนการสอนปลูกฝังคุณธรรม การประเมินผลด้านคุณธรรม ประเด็นที่สอง การจัดการเรียนรู้เพื่อปลูกฝังและประเมินคุณธรรมจริยธรรม มีแผนการจัดการเพื่อการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรม นำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้ มีสื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้คู่คุณธรรม ประเด็นที่สาม ความสามารถในการเป็นวิทยากรคุณธรรม มีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ โดยครูเข้าร่วมอบรมและพัฒนาครูโครงงานคุณธรรม มีคู่มือ สื่อในการถ่ายทอดความรู้ที่หลากหลาย ประเด็นที่สี่ การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม ครูมีการสร้างเครือข่ายกับครูโรงเรียนอื่น ครูมีการสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก องค์กรศาสนา และมีการเผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอชัดเจน ประเด็นที่ห้า การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ครูมีผลงานและนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับสถานศึกษา ครูมีผลงานและนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยเข้าร่วมเสวนาวิชาการ ขับเคลื่อนการทำงานที่โรงเรียนชุมชนบ้านดง ประเด็นที่หก ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน ประเด็นที่เจ็ด การยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากบุคคลหน่วยงานองค์กรภายในและภายนอก ครูเป็นแบบอย่างและได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากบุคคลภายนอกระดับสถานศึกษา ดังตัวอย่างเช่น ได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดิน ครูดีไม่มีอบายมุข ผลที่เกิดขึ้นกับผู้บริหาร ประเด็นที่หนึ่ง มีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ กรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.
ประเด็นที่สอง มีกระบวนการบริหารงานที่เป็นระบบ ผู้บริหารมีโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม และมีรูปแบบนวัตกรรมในการบริหารงานด้านคุณธรรม และมีหลักการพัฒนาแม่ขะปูโมเดล มีกระบวนการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน ประเด็นที่สาม บริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใสเป็นธรรมตรวจสอบได้ มีคู่มือแนวปฏิบัติเอกสารโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และมีผลการปฏิบัติงานมีการเผยแพร่สู่สาธารณชน ประเด็นที่สี่ การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีและได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้บริหารประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน และได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติ ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน ประเด็นที่หนึ่ง การจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของโรงเรียน โรงเรียนสะอาดบรรยากาศร่มรื่น และมีมาตรการรักษาความปลอดภัย ประเด็นที่สอง มีแผนพัฒนาคุณธรรม โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการกิจกรรมด้านคุณธรรม และมีการสรุปรายงานผลแผนพัฒนาโครงการ ประเด็นที่สาม คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงการแก้ไข กำหนดกิจกรรมแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหารครูบุคลากรและนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ประเด็นที่สี่ มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีข้อมูลสารสนเทศด้านคุณธรรม และมีการเผยแพร่ผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ ประเด็นที่ห้า สังคมเครือข่ายและการมีส่วนร่วม โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน การสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก และการสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนา ประเด็นที่หก การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ โรงเรียนบ้านแม่ขะปู ผ่านการประเมินคุณธรรมโรงเรียนคุณธรรมระดับหนึ่งดาว จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสอง ง ผลที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของนักเรียน ครอบครัวมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และมีบริเวณที่อยู่อาศัยสะอาดบรรยากาศร่มรื่น มีความปลอดภัย ครอบครัวมีสถานที่ในการจัดกิจกรรม ส่งเสริมปลูกฝังด้านคุณธรรม ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน ชุมชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ ชุมชนมีความสนใจปฏิบัติกิจกรรมขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงงานของโรงเรียน และปฏิบัติกิจกรรมขยายผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนและชุมชน องค์ความรู้ นวัตกรรม และบทเรียนที่เกิดจากการดำเนินการ หนึ่ง เกิดความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ สอง มีรูปแบบเทคนิคถ่ายทอดองค์ความรู้ สาม มีการออกแบบการเรียนรู้และมีการสร้างหรือจัดหาสื่อการเรียนการสอน สี่ มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ โรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยผ่านโครงงานการพัฒนาการอ่านการเขียนภาษาไทย ให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนดีและมีกิจกรรมอื่นๆ ห้า มีการวัดและประเมินผล และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนานักเรียน ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จ ด้วยโรงเรียนบ้านแม่ขะปูตั้งอยู่ในเขตพื้นที่สูง ประชากรส่วนใหญ่ยังนับถือศาสนาพุทธ มีวัดแม่ขะปูเป็นศูนย์รวมจิตใจ มีประเพณีศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ดีงาม ตลอดจนมีการปฏิบัติทั้งทางคุณธรรมและจริยธรรมที่ดีอย่างต่อเนื่อง จนมาเป็นพื้นฐานในการสร้างความเข้าใจ เพื่อบรรลุถึงเป้าหมายเดียวกันทั้งระบบ สามารถขับเคลื่อนไปสู่คนในองค์กร ดำเนินงานไปสู่เป้าหมายได้อย่างดี พร้อมทั้งบุคลากรและนักเรียนสามารถเป็นผู้นำในการดำเนินงานสู่ชุมชนและสังคมได้ การเสริมสร้างกำลังใจและนิเทศติดตามอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้ทุกคนในองค์กรสามารถขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จได้ตามเป้าหมาย สุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติเสียสละเวลาอันมีค่ายิ่งที่ได้ประเมินทางระบบออนไลน์ โครงการโรงเรียนคุณธรรมระดับสองดาว โรงเรียนบ้านแม่ขะปู โรงเรียนบ้านแม่ขะปูขอน้อมรับคำติชมเพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อๆไป ขอกราบขอบพระคุณค่ะ